นี่นะคะเราอยู่ที่เมือง Barcelona ประเทศสเปนค่ะ
ซึ่งทริปนี้นะคะเราบินมาจากเมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกสค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่สนใจไปเที่ยวโปรตุเกสก็สามารถตามไปดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะคะ
เราอยู่ที่สนามบิน Barcelona เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าเมืองกันนะคะ ซึ่งเราเล็งไว้ว่าเราจะเข้าเมืองด้วยการเรียกโบนะคะ
จากสนามบินนะคะใช้เวลามาประมาณ 20 นาทีค่ะ เราก็มาถึงที่โรงแรมชื่อ Hotel Catalonia Barcelona Plaza ค่ะ อยู่ตรง Plaza España พอดีเลยนะคะ ซึ่งเราเลือกพักที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าคืนนี้จะมีงานเขาน์ดาวน์ปีใหม่แถวนี้นะคะ และอยากพักใกล้ๆ จะได้สามารถมองดูพลุนะคะ ได้จาก rooftop ของโรงแรมไปเลยโดยที่ไม่ต้องนั่งรถดึกๆนะคะ
มื้อแรกของ Barcelona นะคะ เราเดินสุ่มมาเจอร้านนี้ อันนี้ดูจาก Google Map อะคือรีวิวเขาค่อนข้างดีนะคะ ได้ประมาณแบบ 4.7 ดาว ถึง main course นะคะ อันนี้เราสั่งเป็นปลา hake ย่าง แล้วก็อันนี้คือตอนแรกแปลไม่ออก รู้แค่ว่ามันเป็นเนื้อนะคะ แต่มันเป็นข้าวราดอะไรก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็เป็นเนื้อ อันนี้ก็เป็นปลา hake อีกจานหนึ่ง ท้ายด้วยของหวานนะคะ อันนี้เลือกมาเป็น helado ไอติมนะคะ อันนี้เรียกว่าขนม flan เป็นเหมือนคล้ายๆคัสตาร์ดพุดดิ้ง แล้วก็อันนี้เป็นทาท่าก็คือเป็นเค้ก คือค่าเสียหายที่เรา โดนไปนะคะ มี 3 คนก็ 14 ยูโร แล้วก็มีกาแฟเพิ่มอีกคนละ 1.6 ก็เป็นทั้งหมด 46.8 ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เที่ยวแรกของเราที่ Barcelona ก็คือเนินเขามอนจูอิกค่ะ ซึ่งที่เนี่ยขอแนะนำให้ทุกคนมาช่วงที่ใกล้ๆจะ sunset หรือว่าพระอาทิตย์จะตกนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดชมวิวที่ยอดนิยมแล้วก็สวยมากๆ
ซึ่งการเดินทางนะคะสามารถมาด้วยรถบัสเหมือนพวกเรานะคะ โดยการ take bus สาย 150 นะคะ จาก Plaza España มาเลย หรือว่าจะนั่งเป็นกระเช้า cable car ขึ้นมาก็ได้นะคะ หลังจากที่เดินเล่นที่ยอดเขามอนจูอิกนะคะ เราก็เตรียมลงมาที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เตรียมดูพลุคืนนี้กันค่ะ
คืนเขาดาวที่ Barcelona นะคะ อันนี้ตอน5 ทุ่มคือคนแบบแน่นมาก คืออย่าว่าแต่ข้างล่างเลย เราอยู่บนแบบ rooftop โรงแรมอ่ะ ก็คือแบบแน่นมาก ตอนแรกนึกว่าแบบเดินขึ้นมาชิลๆเนาะ สรุปคือแบบมีใครไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมดเลยค่ะ แบบทั้งแขกโรงแรม คนที่มากินข้าว แล้วก็คนที่เหมือนแบบเขาซื้อตั๋วของโรงแรมมาอีกทีหนึ่ง สรุปคือ นั่นแหละ ดีนะเราลุกออกจากห้องมาตั้งแต่5 ทุ่มไม่งั้นไม่ได้ที่แน่นอน ว้าว
เช้าวันที่ 2 นะคะ เราเริ่มวันด้วยการมาทานข้าวเช้ากันที่ร้านลาพาพาค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ถนนลาลัมบรานะคะ การเดินทางให้นั่ง subway มาลงที่สถานีไดแอกโนได้เลย
มาแล้วนะคะ อันนี้เป็น avocado toast จานนี้13 ยูโร แล้วก็อันนี้เป็น Danish dish นะคะ อันนี้ 10 ยูโร แล้วก็นี่มีเบเกอรี่อีกอย่างหนึ่งมาพอดี อ๋อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ ไม่เห็นบิล
หลังจากที่ทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็เดินเล่นที่เมือง Barcelona แล้วก็ผ่านอาคารหลังนี้ค่ะ ที่ดูเป็นเหมือนก้อนหินขนาดใหญ่ซ้อนๆกันเป็นรูปทรงคลื่น เป็นรูปทรงอาคารที่แปลกประหลาดมากเลยใช่ไหมคะ อาคารหลังนี้เนี่ยคือคาซามิล่าค่ะ เป็นผลงานของสถาปนิกชื่อดังของเมืองนี้อย่างอันโตนี เกาดีนะคะ ซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยเดิมทีถูกสร้างเพื่อเป็นที่พักอาศัยของตระกูลนักธุรกิจที่มีฐานะในเวลานั้นของเมืองนี้นะคะ
จากบ้านมิล่านะคะ คาซามิล่า เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งของเกาดีที่ดังมากๆ ชื่อคาซาบัตโลนะคะ ก็คือเป็นบ้านของเศรษฐีอีกคนหนึ่งเนี่ยแหละ คือคำว่าคาซาของภาษาสเปนนะมันแปลว่าบ้านนะคะ
คาซาบัตโลนะคะ เดิมทีเป็นบ้านเก่าธรรมดาเลยค่ะ แต่ในช่วงประมาณปี 1906 นะคะ ตระกูลบัตโลเนี่ยซึ่งเป็นครอบครัวนักธุรกิจใหญ่ใน Barcelona ก็ได้ว่าจ้างเกาดีให้มาช่วยปรับปรุงอาคารให้หน่อยนะคะ แต่เกาดีเนี่ยไม่ใช่แค่ renovate แบบทั่วไปนะคะ แต่ปรับให้ทั้งอาคารกลายเป็นงานศิลปะชิ้นใหญ่เลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะเต็มไปด้วยกระเบื้องโมเสกสีสันสดใสนะคะ ไล่เฉดเหมือนท้องทะเลเลย และตัวระเบียงเนี่ยก็มีรูปทรงคล้ายกระดูกนะคะ จนคนท้องถิ่นแถวนี้เรียกว่าบ้านกระดูกค่ะ
เสร็จจากบ้านบัตโลนะคะ เราจะเดินต่อไปที่โบสถ์ที่ดังมากๆของที่นี่ก็คือโบสถ์ซากราดาฟามิเลียนะคะ สามารถเดินมาได้ก็คือประมาณ 2 กิโล เดินชิลๆเลยอากาศดีมาก
และตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงที่มหาวิหารซากราดาฟามิเลียนะคะ เป็นโบสถ์ที่สวยและยิ่งใหญ่มากๆ และถือเป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งของเมือง Barcelona เลยก็ว่าได้นะคะ โบสถ์นี้เนี่ยเป็นโบสถ์คาทอลิกค่ะที่ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังของสเปน ก็คืออันโตนี เกาดี คนเดียวกับที่ออกแบบคาซามิล่าและคาซาบัตโลที่เราเพิ่งไปเที่ยวมานะคะ โบสถ์นี้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 1882 นะคะ และที่เซอร์ไพรส์ก็คือจนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ เพราะ detail ของเขาเนี่ยมันเยอะมากๆ แล้วก็ต้องใช้เงินบริจาคและค่าตั๋วจากนักท่องเที่ยวเป็นหลักค่ะในการก่อสร้าง แต่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าใกล้สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ เสร็จจากที่โบสถ์นะคะ เราก็นั่งบัสออกมานอกเมืองหน่อยอีกประมาณ 20 นาทีนะคะ มาเที่ยวที่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของ Barcelona เช่นกันค่ะ นั่นก็คือ Park Güell ค่ะ เป็นสวนสาธารณะสีสันสดใสที่ออกแบบโดยกาวดี้คนเดิมเลยนะคะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยเราก็มาแวะทานข้าวกันก่อนค่ะ ที่แถวบริเวณทางเข้าสวนเลย
หน้าตาดูดีมากทุกคน อันนี้เขาแนะนำนะคะ น้ำสั่งเป็นพริกหยวกสเปนทอด นี่เป็นแซนด์วิช
หลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปกันที่สวนนะคะ ซึ่งสวนนี้เนี่ยแนะนำให้ซื้อ ticket มาล่วงหน้านะคะ แล้วเขาก็จะให้ระบุเวลาเข้ามาเลยค่ะ ซึ่งพอเข้ามาที่นี่นะคะ เราจะสัมผัสได้เลยค่ะว่าสถาปัตยกรรมของที่นี่เนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์มากๆ เป็นสไตล์ของเกาหลีแบบเต็มตัวเลย นั่นก็คือเน้นเส้นโค้ง เน้นรูปทรงแปลกตานะคะ แล้วก็ใช้กระเบื้องโมเสกสีสันสดใสต่อเป็นลวดลายต่างๆ ซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยเห็นที่อื่นเลยค่ะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย Park Güell เขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสวนสาธารณะอย่างที่เห็นในทุกวันนี้นะคะ แต่แรกเริ่มเนี่ยถูกวางแผนให้เป็นโครงการหมู่บ้านที่อยู่อาศัยหรูสำหรับคนมีฐานะในเมือง Barcelona ค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยโครงการบ้านนั้นก็ดันขายได้ไม่กี่หลังก็เลยไม่สำเร็จตามแผนนะคะ เลยถูกปรับให้กลายเป็นสวนสาธารณะอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ค่ะ และปัจจุบันสวนนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมุมไฮไลท์ที่ห้ามพลาดและต้องเดินหาให้เจอนะคะของที่นี่เนี่ยก็คือเจ้าปล่องที่มีสีขาวสลับลายฟ้าอยู่บนอาคารนะคะ เป็นบ้านคล้ายๆบ้านขนมปังขิงค่ะ มองเราจะสะดุดตามากๆ และด้านบนก็จะมียอดกางเขนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของกาวดี้เลย มุมนี้เนี่ยเป็นมุมยอดฮิตของคนที่ชอบมาถ่ายรูปมากๆค่ะ นอกจากนี้เนี่ยในบางจุดของสวนนะคะ เราสามารถมองไปเห็นโบสถ์ซากราดาฟามิเลียที่เราเพิ่งไปมาเมื่อสักครู่ได้ด้วยค่ะ และเราก็จบวันด้วยการนั่งบัสนะคะ ไปเดินเล่นแล้วก็นั่งชิลกันแถว Barcelona Beach ค่ะ เช้าวันที่ 3 นะคะ วันนี้เรามี plan ที่จะไป day trip ที่มอนเซราตนะคะ เราเลยเลือกที่จะทานข้าวเช้าง่ายๆเร็วๆกันที่ร้านข้างๆโรงแรมค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะไปที่มอนเซราตกันนะคะ วิธีการเดินทางก็คือมาที่สถานีพลาซาเอสปัญญาแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งสาย R5 ไปนี่นะคะ เรามาซื้อตั๋วที่ตู้เหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็คือสามารถกดได้เลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกดง่ายมาก ได้เป็นตั๋วรถไฟนะคะ แล้วก็ตั๋วกระเช้าสำหรับขึ้นที่นู่นไปกับคนละ 25.8 ยูโร
ใช้เวลานั่งรถไฟมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาถึงที่มอนเซราตค่ะ ซึ่งออกมาจากสถานีรถไฟเราก็จะเจอกับสถานีขึ้นกระเช้าเลยนะคะ เดินมาตามป้ายนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ที่มอนเซราตเนี่ยจะเป็นภูเขาหินรูปร่างแปลกตานะคะ แล้วก็ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญของแคว้นกาตาลุญญาของสเปนเลยนะคะ
นี่นะคะเราอยู่ข้างบนยอดเขามอนเซราตแล้ว ไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็คือโบสถ์ที่มี Black Madonna นะคะ หรือว่าพระแม่มารีสีดำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวหาทางเข้าโบสถ์กัน แล้วก็ไปลูบลูกแก้วนะคะ ต่อคิวลูบลูกแก้วของพระแม่
ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นทางเข้าอารามมอนเซราตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปซื้อตั๋วนะคะ โดยการซื้อตั๋วเนี่ยสามารถสแกน QR code ที่ติดอยู่ข้างหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปบริเวณข้างในโบสถ์กันนะคะ พูดเลยว่าข้างในของอารามแห่งนี้เนี่ยก็คือสวยงามแล้วก็ดูขลังมากๆเลยนะคะ
มีแบบให้จุดเทียน
ราคา มี 2.5 ยูโร 3 ยูโรแล้วแต่เลือกเทียน เทียนสั้นเทียนยาว
อ๋อ มีเทียนยาวกับเทียนสั้นด้วย แต่เทียนเขาหน้าตาไม่เหมือนของเราเนาะ ขายที่ซื้อเทียนนะคะ อันเล็ก 2.5 อันใหญ่ 3.5 เขาบอกว่าเป็นเทียนจุดไฟแห่งความหวัง แล้วก็นำพาแบบ happiness
นอกจากนี้นะคะ บริเวณโดยรอบเรายังสามารถเดินเล่นชมวิวมองเห็นภูเขารอบๆแบบพาโนรามาได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครมาบาร์เซโลนาแล้วมีเวลาเนี่ย เราขอแนะนำให้มา day trip ที่นี่เลยนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ หลังจากที่กลับมาในเมือง Barcelona นะคะ เราก็ไม่รอช้าพุ่งตัวไปหาข้าวกลางวันทานกันเลยค่ะ ซึ่งเราตั้งใจว่าอยากจะทานพาเอย่านะคะ และร้านที่เลือกมาเนี่ยก็จะอยู่แถวถนนลาลัมบราค่ะ
ร้านนี้นะคะที่เล็งไว้ Column Restaurant คือเห็นคนมายืนรอคิวแล้วจ้ะ My God
แน่นอนนะคะว่าเราไม่พลาดที่จะสั่งพาเอย่ากุ้งกับหอยนะคะ
จะแบบบังคับให้สั่งอย่างน้อย 2 คน แล้วก็จะคิดเป็นคน อย่างอันนี้คือคนละ 10.9 ยูโรนะคะ ถือว่าแบบราคา อย่างฐานเนี้ยคือ 2 คน ก็คือประมาณ 20 กว่ายูโร ประมาณ 800
I will do it like this.
<laughs>
โอเค thank you.
Thank you อันนี้คือปลา เหมือนปลากระพงอ่ะ ปลาย่าง จานนี้อีกประมาณ 17 ยูโรนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเดินเล่นต่อที่ตลาดลาโบเกเรียนะคะ เป็นตลาดที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะคึกคักสุดๆ คือมีขายทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่น้ำผลไม้เบเกอรี่ เนื้อสัตว์นะคะ ชีส อาหารทะเล แล้วก็ของกินเล่นอีกเพียบเลย แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบตลาดเพื่อนักท่องเที่ยวไปหน่อยนะคะ เราก็เดินไปเดินมาก็ไม่ได้ของอะไรติดไม้ติดมือนะคะ เน้นมาเดินเล่นเฉยๆเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเดินเล่นที่ถนนลาลัมบลาจนเย็นนะคะแล้วก็กลับเข้าที่พักค่ะ
สวัสดีเช้าวันสุดท้ายของเราที่ Barcelona นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บตกสถานที่ท่องเที่ยวที่เรายังไม่ได้ไปกัน แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทาน brunch กันก่อนนะคะ ซึ่งร้านที่เล็งมาเนี่ยจะอยู่แถวประตูชัย Arc de Triomf นะคะ ชื่อร้านแฟร์ค่ะ ร้านนี้นั่นเอง จากร้านที่เราทานข้าวเช้าที่แฟร์นะคะ เดินมาอีกประมาณสักพักนึงเนี่ยเราก็จะเจอกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของบาร์เซโลนานะคะ ก็คือบาร์เซโลนาอาร์คเดอทริออมประตูชัยเมืองบาร์เซโลนานั่นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆกับประตูชัยของปารีสที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ แล้วก็ชื่อเรียกเนี่ยก็เหมือนกันด้วยชื่อ Arc de Triomf นะคะ เพียงแต่ว่าที่นี่เนี่ยจะสะกดเป็นภาษาสเปนเท่านั้นเอง ประตูนี้นะคะสร้างมา 136 ปีที่แล้วนะคะ ตอนบาร์เซโลนา World Fair ซึ่งเอาจริงไม่ได้เกี่ยวกับสงครามอะไรใดๆนะคะ ก็คือสร้างขึ้นเพื่อเป็นการจัดงานอีเวนต์เท่านั้นเอง ซึ่งประตูนี้นะคะมองไปเนี่ย ตรงถนนตรงนี้ก็จะไปสู่ทะเลของหาดบาร์เซโลนาบีชนั่นเอง แล้วก็ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะที่ใหญ่มากๆของเมืองบาร์เซโลนาชื่อ Ciutadella Park ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเป็นที่ต่อไป อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าที่สวน Ciutadella นะคะ เขาบอกว่าสวนนี้ใหญ่มาก นี่คือ greenhouse ที่อยู่ภายในสวนนะคะ
จากสวนนะคะ เรากำลังจะเดินต่อไปที่ย่านเมืองเก่าของบาร์เซโลนากันค่ะ ชื่อย่าน Gothic Quarter แต่ระหว่างทางเนี่ยเราก็แวะที่ร้าน Hoff Bakery กันก่อนนะคะ คาเฟ่นี้เนี่ยจะดังเรื่องครัวซองค่ะ ซึ่งเมนูเด็ดของเขาก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ครัวซองมัสคาโปน และตอนนี้นะคะเราก็มาเดินเล่นอยู่ที่ย่าน Gothic Quarter แล้วค่ะ ย่านนี้เนี่ยเป็นย่านเมืองเก่าที่เก่าแก่ที่สุดย่านหนึ่งของเมืองบาร์เซโลนาเลยนะคะ บรรยากาศของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นถนนแคบๆนะคะ เห็นอาคารหินเก่าๆสูงสองข้างทาง เดินแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนย้อนยุคกลับไปเลยค่ะ
ในจัตุรัสโกธิกอันนี้นะคะ เราก็จะเห็นพระราชวังเก่าแก่อันนี้ ซึ่งทำหน้าที่เป็นที่ทำการของประธานาธิบดีของรัฐคาตาลุญญาก็คือรัฐที่เมืองบาร์เซโลนาอยู่นั่นเองนะคะ ตรงข้ามกับที่ทำการประธานาธิบดีนะคะ ก็คือสภาเทศบาลเมืองบาร์เซโลนาค่ะ ตึกนี้เลย
และที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือสะพานบิชอปค่ะ เป็นสะพานสไตล์นีโอโกธิกออกแบบโดยโจนโรบิโอเบลเวอร์นะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอันโทนีกาวดีนั่นเอง ซึ่งสะพานนี้จะเชื่อมรัฐสภาคาตาลันกับที่พักของประธานาธิบดีค่ะ ซึ่งข้างใต้สะพานเนี่ยเราจะสังเกตว่ามีรูปหัวกะโหลกอยู่นะคะ เพราะว่าเบลเวอร์เนี่ยตอนออกแบบเขาโกรธมาก ที่มีศิลปะแนวนี้ ซึ่งไม่ใช่สไตล์โกธิกอยู่ใกล้กับมหาวิหารบาร์เซโลนาค่ะ เขาจึงตั้งใจมีลวดลายนี้เพื่อหวังจะสาปแช่งใครก็ตามที่เดินลอดใต้สะพานนี้ และนี่ก็คือมหาวิหารบาร์เซโลนาที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ค่ะ ซึ่งใช้เวลาก่อสร้างกว่า 150 ปีเลยทีเดียว และก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็ขอแวะมาฝากท้องกันที่ร้านบาร์ทาปลาสุดคลาสสิก ชื่อร้านบาร์คาเยเต้นะคะ อยู่ใจกลางบาร์เซโลนาเลยจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ Highly recommend ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เรียก Bolt ไปที่สนามบินบาร์เซโลนากันค่ะ ก็เป็นอันจบทริปนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel Journey with Satang ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ